สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาดูตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับเงินโบนัสเนาะ ดูโจทย์เลยนะ ปิติเป็นพนักงานอขององค์กรอิสระแห่งหนึ่งได้รับเงินเดือนอได้รับเงินเดือน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ละเดือนต้องถูกหักเงินสำหรับกองทุนเลี้ยงชีพ สามพันแปดร้อย ปีนี้ปิติได้รับเงินโบนัส หนึ่งจุดแปด เท่าของเงินเดือนนะ ทีนี้ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าปิติได้รับเงินโบนัสกี่บาท ข้อที่หนึ่ง ปิติได้รับเงินโบนัส ตามโจทย์เขาบอกว่าได้รับเงินโบนัส หนึ่งจุดแปด เท่าของเงินเดือน อ่า เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้เงินโบนัสเป็น อ่า เท่ากับ หนึ่งจุดแปด เท่าของเงินเดือนก็คือคูณใช่ไหมคะ คูณเงินเดือนเท่าไหร่ล่ะ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ผลคูณออกมา ก็จะได้เป็น แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ก็คือเงินโบนัสตามข้อที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ข้อที่สอง เขาถามว่า ถ้าปิติถูกหักเงินโบนัสไว้สำหรับชำระภาษีก็คือหักภาษีเงินโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปิติจะได้รับเงินโบนัสส่วนที่เหลือกี่บาท หักภาษีเงินโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ อ่า เราก็มาคิดก่อนนะคะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ ส่วนหนึ่งร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของอะไร ของเงินโบนัสใช่ไหมคะ ก็คือคูณ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย เท่ากับ ผลคูณออกมานะคะ ศูนย์ ตัดศูนย์ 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 ก็จะได้เป็น แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็คือภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หักออกจากเงินโบนัสนะคะ ทีเนี้ยเขาถามว่าปิติได้รับเงินโบนัสส่วนที่เหลือเท่าไหร่ อ่ารู้แล้ว ดังนั้นได้รับเงินโบนัสที่เหลือ ที่เหลือเท่าไหร่เราก็ต้องเอาเงินโบนัสเดิมตั้งใช่ไหมคะ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย ลบกับ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จะมีค่าเป็น เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็คือโบนัสที่เขาจะได้รับนะคะ ทีนี้ข้อที่สาม โจทย์ถามว่าถ้าปิติถูกหักเงินได้สำหรับภาษีณที่จ่ายสำหรับชำระภาษีณที่จ่าย หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ก็คือหักภาษีเงินเดือนนั่นแหละค่ะ หกเปอร์เซ็นต์ นะปิติจะได้รับเงินเดือนส่วนที่เหลือกี่บาท เราก็มาคิดก่อนนะคะว่าหัก หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเป็นเงินเท่าไหร่เนาะ หักภาษีเงินเดือน หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกส่วนหนึ่งร้อย คูณอะไร หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนใช่ไหมคะ เงินเดือนก็คือ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ศูนย์ตัวนี้ตัดตัวนี้ตัวนี้ตัดตัวนี้นะคะ คูณกันแล้วก็จะได้เป็น สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สองพันแปดร้อยห้าสิบ ก็คือภาษี หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะคะ ทีนี้เขาถามว่าปิติจะได้รับเงินเดือนส่วนที่เหลือกี่บาท อย่าลืมว่าในโจทย์ของเราเขาบอกว่าแต่ละเดือนนั้นน่ะเขาจะต้องหักเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สามพันแปดร้อย นะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เราก็ต้องพูดสิ่งที่โจทย์กำหนดก่อนก็คือต้องหักกองทุนเลี้ยงชีพ กองทุนเลี้ยงชีพ อันนี้ก็คือหักทุกเดือนใช่ไหมคะ เดือนละ สามพันแปดร้อย บาท ดังนั้น อ่า ดังนั้นจะได้รับเงินเดือน ที่เหลือ ที่เหลือเท่าไหร่ ปกติเงินเดือนเขาก็คือ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ แต่เขาก็ต้องหักภาษีไป หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็โดนหักกองทุนเลี้ยงชีพอีก สามพันแปดร้อย บาท เพราะนั้นเขาก็จะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ ก็จะเหลือเงินอยู่ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็คือเงินเดือนที่เขาจะเหลือนะคะ ทีนี้ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ถ้าองค์กรนี้จ่ายเงินโบนัสและเงินเดือนส่วนที่เหลือให้ปิติพร้อมกันในวันที่ สามสิบ ธันวา วันนั้นปิติจะได้รับเงินกี่บาท สามสิบ ธันวา แสดงว่าเขาก็ต้องได้รับเงินเดือนส่วนที่เหลือใช่ไหมคะ แล้วก็เงินโบนัสนะคะ ที่เขาหักภาษีเงินโบนัสเรียบร้อยแล้วเนาะ ข้อนี้ก็ตอบได้เลย ปิติ จะได้รับเงินโบนัสและเงินเดือนส่วนที่เหลือเท่ากับเงินโบนัสที่เหลือ เหลือเท่าไหร่ ก็คือข้อสองเลยนะคะ ก็คือเหลือ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท บวกกับเงินเดือนที่เราหักอะไรต่างๆไปแล้ว ก็ ก็คือ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท รวมกันก็จะได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท อันนี้ก็คือสิ้นปีนะคะ เขาจะได้รับเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ให้เราไปฝึกฝนกับตัวอย่างอื่นๆอีกนะคะ เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ